ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Grade Me Please Please โลบากอ please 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 คนละเรื่องแล้วขอยืมเลยนะครับคัตชา โอเคต้องเป็นผู้ชายสิเพราะผมเป็นผู้ชาย ทุกคนได้ยินเสียงผมเป็นผู้หญิงหรือไง เต็งนะเนงนะเนง รัสเซียโว้ย เม็กซิโก ทุยแคนาดา ดอลลาร์ ออสเตรเลียถูกต้อง ดอลลาร์ นายก็ไม่ได้โง่กว่าที่คิดนะ แต่ทำไม ในเรื่องนายดูโง่จัง โอ้โหทำไมเหรียญ ต้องยอมดูโฆษณาด้วย ไม่งั้นผมไม่ได้เงินอะ แล้วก็จะโดนลิขสิทธิ์ด้วย เงินเท่าไหร่ เมื่อกี้ โอ้ เดี๋ยวก่อน What is that? Teacher. I am a teacher. Student เอาแว่นไป หล่อ สวยหล่อและเท่มากดอลลาร์ อ่าเท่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  อืม อืม เฉยๆ โอเค อืม โอเค โอเค แซนดี้ อเมเดียดอลลาร์โอเค หมดละ let's go Teacher มันมีอะไร Classroom โอ้ฟรี โหยง่าย โอ้โห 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 easy เลย โอ้โห สุดยอด โอ้โห มันบัง คือมันยังไม่หมดอ่ะ มันบังคับให้ผม ดูโฆษณา แต่ผมไม่ดู Hyper High School ไม่ ยังไม่ได้ โอเค งั้น play ต่อ play ต่อ คุณผู้ชม นี่ใช่ดอกไม้หรือเปล่า ผมดูไม่ออก ผมจะให้ F แล้วนะ อาหลอก หมาของฉันกินรูปภาพไปแล้วให้วาด เมฆ ก็เห็นทุกๆวันไง เวลาเราไปสูดอากาศ แล้วเรามองขึ้นไปบนฟ้าเราก็จะเจออะไรสีขาวๆด้วย ดอลล่าแกเก่งมาก เอา F ไปเลย นี่อะไรเนี่ย เอา F ไป อีกแล้ว Just shut up man เงินเงินอันมหาศาล no thank โอ้โห next card ไปเลย next card B R I B B I R D ถูกต้อง Cat ถูกต้อง Complete the the I ate apple ใช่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 ต้องต้องเอา F ไปเลย ไปไหนก็ไปเลย นี่วาดยูนิคอร์นให้ให้ครูคิดว่าจะได้เกรด A แล้วไง สุดยอดมากนักเรียนห้องนี้สิบเต็มสิบของ ไม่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 เอาโบนัสไม่เอาโบนัสไม่เอาไม่เอาไม่เอาถูกต้อง โอเค อันนี้อะไรอ่ะ อ่าเอ้ยอ้าวถูกด้วย อันนี้อะไรอ่ะ เออ เอา F ไปก็ได้อ่ะอ้าวถูกอ้าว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 ถูกเฉยเลย โฆษณามันยาวเกิน ขี้เกียจรอ อ่ะ ไปเวลาต่อไป let's go อย่าให้มีปกป้องไข่เอาไว้ และอย่าให้มีรอยข่วนและแตก ว้าว ดอลล่า แกเคยได้เกรด A มาก่อนนะ แต่เอา F ไปเลยวิน้องน่ารัก เอาไป เอาไป เอา A ไปวิเด็ก เอาไปเลย Yes sir ดอลล่าแกติด F อีกแล้วนะ แกติด F บ่อยนะเนี่ย เด็กคาร์ดอันนี้แคนาดาถูกต้อง Dominant Water Boat ถูก ถูกหรือผิดอะเอา F ไปเลยแล้วกัน เฮ้ย My test was correct. What มีอย่างนี้ด้วยเหรอ มีด่าครูด้วยเหรอ งั้นก็ เออ shut the f up ไปเลย Shape is the fast ไม่รู้แฮะ ผมแปลไม่ค่อยออก อันนี้เอา F ไป
So, what do you want to do? I could go the distance.
อืม โฆษณาอีกแล้วอ้าว เกมมันรี เกมมันรีเลยเว้ยอ่ะเพ โอ้ย อีกแล้วไฟกันต่อยมวยติดติดตีดิดห้าบวกสี่ได้เก้าอ่ะ ใช่ ถูกต้อง โอเค ใช่ ถูกต้อง X is here <laughs> ประทานโทษนะครับ คุณถูกครับ คุณสมควรได้ไปม หก ครับ ผมล้อเล่น โอ้ โฆษณา มันทำผมกำลังจะตาย โอเค เป็นในคลาสเลย อ่าโอเค หยุดปุ๊บปุ๊บปุ๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอเค โอเคพอ แล้วก็เติมยาวๆ ได้ปะ อ่าได้ แล้วก็ระเบิดตั้มใส่หน้า เอ้า นักเรียนคนเก่าดิ เป็นรูปอมงกุสอะ ฮึบปุ๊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 บ โอเค เลยละ อึ๊บเป็นรูปอมงกุสเหรอ รูปอมงกุส ได้ปะ อืม แล้วก็ระเบิดอ้ำใส่หน้า โอ้โห เป็นรูปอมงกุสสองตัวก่อตัว รูปอมงกุสอะ ฉันสะดวกเลยแบบรูปอมงกุสเนี่ย ซาซิบาก้า ครูดูอมงกุสมาบ่อย ครูก็ซัส ครูไม่ซัส ไม่ซัสมาก โอ้ สุดยอด สุดยอด ในคลาสละ ให้วาดรูปวัว ว้าว ยู เอฟ โอ ดูดวัวเข้าไปแล้ว สุดยอดเอา F ไปเลยวาด ยู เอฟ โอ ทำไมเนี่ย มันหมายความว่าไงอ่ะ Join and not with that file ให้มันบินเหรอ ข้างในอะไรไป เอาถูกเฉย The Mona Lisa is for more type of food อ๋อ ภาพโมนาลิซาเกี่ยวกับอาหารสินะ งั้นเอา F ไปเลย โอ้ สุดยอด ซูชิ โอเค ถูกหมด Yes sir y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 es sir School dance ไม่เอา online dating โอเค หมุนโลกรอบโลกอีก ยังอะ โอ้ย แต่ขนาดนี้จบคลิปเลยดีกว่าไหม เป็นนาที โคตรสั้น โอ้ ผมคิดว่าผมมีเกมแค่นี้นะ เกมมอดก็ประมาณนี้ โอเค ก็ ก็นะ ก็ มันก็ไม่มีอะไรแล้วอะ จะก็อะไรนะก็ล่ะ โอเค ก็ เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าสนุกก็กดไลค์กดติดตามนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย